หอมแขก มะเขือเทศ ทุกคนคะ ลุงสิมาเก็บผักไปกิน <laughs> หมักแรดิสที่ลุงปลูกไว้พี่น้องลุงไปเที่ยวอิตาลีเพิ่งมาแม่นบ่ เดี๋ยวลุงสิให้เบิ่งแรดิสที่ลุงปลูกไว้เบิ่ง มันบ่พอน้ำคือใด ลุงไปอิตาลีมา อาทิตย์กว่าๆบ่มีคนหดน้ำให้ทุกคนค่ะแต่ว่า หัวนี่อะเบิ่ง หัวนี่ยังใหญ่อยู่นะคะทุกคนค่ะ อึบเดี๋ยวลุงสิดึง ลุงสิเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้พี่น้อง ป๊าดหัวนี่คือใหญ่แท้ สิแซ่บบ่ อึบนี่หัวหนึ่ง ลุงปลูกเองนะคะ แต่ว่าเบิ่งจนว่าต้นมันใหญ่เบิดแล้ว เดี๋ยวลุงสิถอน อึบ นี่สิถอนไปกินเบิดละจ้ะเพราะว่า เบิดสุดท้ายแล้วบ่เป็นตากินแล้ว แรดิสพี่น้อง ผักล็อกเก็ตลุงมันนั่น มันงามอยู่ต้นเดียวแหม <laughs> เบิ่ง ล็อกเก็ตที่ลุงปลูกว่านเอาไว้งามอยู่ต้นเดียว นอกนั้นน้อยเบิดเบิ่ง หญ้าก็ท่วมเบิดจักอันใดเป็นล็อกเก็ตอันใดเป็นหญ้าบ่ทุกคนค่ะเก็บอันผักไปกินนะคะทุกคนค่ะ จักผักอันใดกินได้กินบ่ได้มันคือกันไปเบิด ผักกับหญ้าคือกันค่ะพี่น้อง เบิ่ง ล็อกเก็ตนี่หยังใหญ่อยู่ต้นเดียว นี่ค่ะ ลุงได้แล้วผักลุงล็อกเก็ตกับแรดิส ลุงสิเอาไปกินกับซุปหน่อไม้มื้อนี้ลุงได้หน่อไม้มาจากร้านเอเชียค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะไปล้างกินกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพ้อกับช่องรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้มาพบมาพ้อกันด้วยเมนูเด็ดค่ะทุกคนค่ะซุปหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะ ซุปหน่อไม้แล้วก็ ผักลุงมีบะเขือเทศมีล็อกเก็ตแล้วก็มีสลัด อันนี้หอมใหญ่นะจ๊ะหอมแดงอุ้ยหอมใหญ่ หอมแขกหอมแดงบักแรดิสจากสวนจ้าทุกคนค่ะลุงปลูกเอง อันนี้เขาลุงหุงข้าวแบบนี้อยู่เมืองนอกบ่มีหม้อหุงข้าวลุงหุงข้าวเส้น ใส่หม้อนะจ๊ะทุกคนค่ะ อุ้ย หิวข้าวพี่น้องเอ้ย อุ้ยเฮีย ขอบอกว่ากลับมาจากอันไปเที่ยวอิตาลีนะจ๊ะเนาะ ไปพ้อตั้งแต่ชีสแต่แป้งแต่พิซซ่าไปพ้อตั้งแต่พาสต้าอันสปาเกตตี้ หิวข้าวอยากกินข้าวบ้านเจ้าของบ้านนี้ คิดพ้ออาหารไทย มาค่ะทุกคนค่ะข้าวลุงมีแต่ซุปหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ ซุปหน่อไม้เด้อค่ะนี่ นี่ ซุปหน่อไม้ กินกับข้าวสวยบ่มีข้าวเหนียว ชิมแรดิสสิมันจะแซ่บไหม แรดิสลุงมันต้นใหญ่ ลุงบ่อยู่เป็นอาทิตย์ มันบ่พอน้ำบ่มีคนหดน้ำให้ลุง มันแซ่แหม แซ่น้อยๆ แต่ว่าแซ่บอยู่ แต่มันแซ่ ทุกคนค่ะลุงเอางาใส่หอมหอม ลุงขั่วงาใส่ได้นี่ หอมแขก มาพี่น้องมากินนำกัน ความกระหายแหมจ้ะ ความกระหายบ่พ้ออาหารไทยโดน อาทิตย์สองอาทิตย์เต็มๆ ลุงบ่ได้กินอาหารไทย ล็อกเก็ตลุง ปลูกบ่งาม ปลูกล็อกเก็ตบ่งาม งึดหลาย เป็นหยังคือบ่งามบุ ปลูกบ่เป็นที่ไหนวะ ล็อกเก็ตหอมหอม มะเขือเทศ มะเขือเทศหวานแห้ง พี่น้องซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ กินหยังก็แซ่บ สลัด หัวหอมหวานหวาน ต่อค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้กำลังกินแซ่บๆ มีคนมาส่งพัสดุ มะเขือเทศ ลุงเป็นคนมักกินมะเขือเทศนะคะทุกคนค่ะ อันนี้แก ล็อกเก็ตลุง พี่น้องแรดิสบ่พอน้ำ แรดิสบ่พอน้ำบ่กรอบบ่หวานปานใดนะคะ บ่หวานคือจั่งตอนลุงหดน้ำหลายๆ หอมแดงแซ่ขึ้นจมูกไปเลย <laughs> อย่าไห้เด้อคน สลัดหวานหวาน หอมแดงหวานชื่นใจมาก กินกับข้าว ข้าวสวยนุ่มๆ ประทับใจแฮง ล็อกเก็ตก็เลิศ ปลูกเองงามอยู่ต้นเดียวพี่น้องเอ้ยแต่อยู่หัวเจ้าของ ล็อกเก็ตแนวใดงามอยู่ต้นเดียว กินได้อยู่ต้นเดียว เอาละค่ะพี่น้องค่ะ กินแซ่บค่ะ หัวหอมกินบ่เบิดแซ่แห้ง กินแซ่บคักแซ่บแน่จ้ามื้อนี้รุ้งซ่าพาแซ่บลุงขอลาไปก่อนนะจ้ะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่าลุงสิมีหยังมากินพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้บ๊ายบายลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ